สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีอบรมนะคะกับทางบริษัท Siemens Healthineers พูดอ่าไม่ไม่ทราบว่าเอ่ยออกเสียงถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เอ่อได้เลือกกิจกรรมเรื่องของการอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดเป็น หนึ่งกิจกรรมนะคะที่เอ่อ ของทางบริษัทนะคะที่ทำร่วมกับมูลนิธิคนตาบอดไทยค่ะสำหรับเอ่อ ช่องทางที่ทางเอ่อทีม Siemens เลือกใช้นะคะก็คือจะเป็นการอ่านบันทึกเสียงด้วยการผ่านแอปพลิเคชัน Read for the Blind ค่ะ ในช่วงต้นนะคะเราจะมีเอ่อแนะนำเรื่องของการเลือกหนังสือเรื่องของช่องทางการให้บริการนะคะหลังจากที่ อาสาได้อ่านหนังสือ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วว่าคนตาบอดจะฟังได้ทางช่องทางไหนบ้างนะคะแล้วก็ในช่วงที่สองเราก็จะแนะนำเรื่องของวิธีการอ่านเทคนิคต่างๆแล้วก็ช่วงสุดท้ายจะแนะนำเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันคร่าวๆนะคะเพื่อที่อาสาจะได้ไปเอ่อสามารถใช้ต่อได้นะคะ เอ่อขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อวรุณดาการุณีค่ะ ชื่อเล่นหนิงนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตสื่อเสียงในระบบ Daisy ของห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะคะชื่ออีกนะคะเดี๋ยวในช่วงต้นนะคะจะให้อีกได้แนะนำเรื่องของเอ่อช่องทางการให้บริการวิธีการเลือกหนังสือและเทคนิคเบื้องต้นของในเรื่องของแอปพลิเคชันด้วยค่ะเดี๋ยวเชิญอีกค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อชลทิพย์อิ่มย่องนะคะ หรือว่าเรียกเรียกว่าอีกก็ได้นะคะ ก็ เอ่อในส่วนของการอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดนะคะ จริงๆ คิดคิดว่าหลายท่านน่าจะทราบทราบมาแล้วนะคะ ว่าเรามีการอ่านสองแบบนะคะ ก็คือเป็นการอ่านบันทึกลงคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม โอ บี นะคะ กับอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Read for the Blind นะคะ ซึ่งเอ่อแอปพลิเคชัน Read for the Blind ตัวเนี้ยเอ่อเป็น แอปที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้อาสานะคะ ก็คือเป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งที่ จะเอ่อเป็นเป็นช่องทางในการบันทึกผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ ก็เพื่อความสะดวกค่ะ เวลาอ่านที่ไหนก็ได้ไม่ต้องพก คือไม่ต้องมีไมค์ด้วยนะคะ ใช้ไมค์จากตัวเครื่องมือถือเองเลย แล้วก็พกไปไหนมาไหนได้นะคะ ขอแค่ให้อยู่ในบรรยากาศที่เงียบนะคะ การอ่านทั้งสองแบบนี้ทั้งทั้งการอ่านลงคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทั้งอ่านผ่านแอป Read for the Blind เนี่ย สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันจะถูกนำไปให้บริการในช่องทางเดียวกันหมดนะคะ เพียงแต่ว่า ไม่ว่าเราจะอ่านด้วยช่องทางไหนเนี่ย เราเราจะเน้นย้ำเสมอนะคะในเรื่อง เสียงที่อ่านในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของวิธีการอ่านให้ให้ถูกตามข้อควรระวังนะคะที่เดี๋ยวพี่หนิงจะมาบอกนะคะว่าเราจะต้องมีข้อควรระวังอย่างอย่างไรนะคะเวลาที่เราจะบันทึกเพราะว่าหนังสือทุกๆเล่มค่ะที่บันทึกเนี่ยเราจะบันทึกหนึ่ง หนึ่งเรื่องแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือหนึ่งเสียงของอาสาเราก็จะบันทึกหนังสือแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะแล้วเราก็จะเก็บไปจนตลอดตลอดตราบเท่าที่มันยังมันยังมีให้ให้จัดเก็บได้เนี่ยนะคะเป็นสิบปียี่สิบปีนะคะก็ยังเก็บอยู่แล้วก็ช่องทางการให้บริการของเราจริงๆแล้วเนี่ยพออ่านผ่านก็คือไม่ว่าจะด้วย Obi หรือว่าแอป Read for the Blind จริงๆเนี่ยมันก็จะมีช่องทางบริการอยู่จริงๆก็ถือว่ามีทั้งหมดสามตัวนะคะสาม สามบริการหลักเลยคือด้วยบริการหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ของเราเนี่ยของทางที่คนตาบอดใช้งานเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าบริการแต่มันจะมีอยู่แค่สามบริการเท่านั้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับบทความหรือว่าหนังสือที่ทุกท่านอ่านนะคะเรามีสายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ที่เป็นการฟังหนังสือผ่านทางโทรศัพท์ตรงนี้จะเป็นการฟังอย่างเดียวนะคะคือคนตาบอดเขากดหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปฟังแล้วก็มีพวกสื่อสาระต่างๆข้อมูลเนี่ยตรงนี้เขาจะมีการที่อาสาอ่านทั้งสองโปรแกรมนี้นะคะเอามาให้บริการในนี้ด้วยนะคะแต่ในลักษณะของการฟังผ่านโทรศัพท์อะค่ะด้วยสัญญาณเสียงคิดว่าหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เวลาเราโทรไปหรือตาม call center ต่างๆเนี่ยพวกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างคุณภาพลดถูกลดลดลงครึ่งครึ่งของเสียงตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นเราถึงได้เน้นว่าเวลาอ่านเนี่ยให้อ่านให้ถูกต้องชัดเจนให้เสียงดังฟังชัดนะไม่มีเสียงรบกวนนะเพราะว่าเวลาที่เอามาให้บริการกับคนตาบอดจริงๆเนี่ยมันจะถูก drop คุณภาพมาครึ่งๆเลยนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราที่เราพยายามเน้นมากนะคะแล้วก็กับอีกบริการหนึ่งนะคะเป็น Tap to Read ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนี่แหละที่คนตาบอดเขาดาวน์โหลดไปใช้งานแล้วก็ฟังหนังสือเสียงได้เหมือนกันคือเนื้อหาจะเหมือนกันกับในสายด่วนในหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะคะผ่านแอปตัวนี้จะเป็นแอปตัวหลักเลยค่ะที่เราจะรวบรวมพวกหนังสือหรือว่าสื่อต่างๆที่อ่านมาจากอาสาในห้องสมุดด้วยอ่านมาจากแอป Read for the Blind ด้วยนะคะก็เอามาให้บริการทางช่องทางนี้นะคะทีนี้อีกอีกตัวหนึ่งตัวที่สามที่ที่ได้บอกไปแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือเนี่ยจริงๆก็คือก็คือแอป Read for the Blind นี่แหละค่ะจะเป็นบริการที่อยู่บริการที่ห้าเลยเป็นบริการสุดท้ายก่อนหน้านี้นะคะมันก็จะเป็นบริการอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องก็อย่างเช่นเป็นบริการเสียงบรรยายภาพ Audio Description นะคะแล้วก็เป็นวิทยุ เป็นวิทยุที่เกี่ยวกับการ จัดรายการในเน้นในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นสื่อพวกเอกสารเหมือนกันแหละ แต่ว่า มันไม่ใช่หนังสือเสียงนะคะ ทีนี้มาในในเรื่องของไอตัวแอปพลิเคชัน Read for the Blind เนี่ย หลายท่านที่เข้าไปเนี่ยก็จะสงสัยขั้นแรกเลยไอ้ตรงตรงหน้าหน้าตัวแอปจริงๆนะคะมันจะมี ฉันเป็นคนตาบอด แล้วก็ฉันเป็นอาสาสมัครนะคะ มันจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ตรงนี้จริงๆคนตาบอดอ่ะสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปฟัง ทุกๆสิ่งที่อาสาทุกท่านอ่านได้นะคะ ทันทีเลยเวลาที่อาสาอ่าน บทความหรือว่าหนังสือนะคะ อ่านจบหนึ่งบท ถ้ามีการคลิก finish แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็อัปโหลดเข้ามาปุ๊บคนตาบอดก็เข้ามาฟังได้ทันทีนะคะ มันจะอัปเดตแบบ แบบก็ก็ real time นะคะ แล้วก็ในแต่ละวันเวลาที่มันมีอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ย คนตาบอดเขาก็จะรู้ค่ะ เข้าไปปุ๊บเขาก็จะไปเห็นว่าจัดเรียงตามวันที่เข้ามาอ่ะเขาก็จะรู้หรือแม้กระทั่งว่า เขาติดตามอาสาท่านนี้อยู่ ช่วงนี้อาสาท่านนี้อ่านหนังสืออะไรมาเพิ่มเนี่ยเขาจะสามารถที่จะไปค้นหาตามรายชื่ออาสาได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือก ฟังได้เลยทันที ตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ คนตาบอดเข้าไปฟังได้ทันที โดยที่หนังสือมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่จบเล่มนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแอปตัวนี้มันถือกำเนิดมาเนี่ยเพื่อนอกจากเป็นทางเลือกแล้วเนี่ยมันยังเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนพวกหนังสือเร่งด่วนหรืออะไรที่มันมาเร็วไปเร็วหรืออะไรที่มันแบบ อ่านปุ๊บแล้วก็ฟังได้ทันทีเลยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าบางทีอ่ะไอ้ไอ้ความสมบูรณ์หรือว่า เรื่องคุณภาพเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเทียบกับการอ่านลงคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม โอ บี เนี่ยคุณภาพจะแตกต่างกันนะคะในตัวแอปเองเนี่ยเนื่องด้วยข้อจำกัดอย่างไมค์ของมือถือแต่ละรุ่นเรื่องของ Memory พวกหน่วยความจำต่างๆหรือว่าความเร็วเครื่องหรือ อะไรต่างๆบางทีหน้าจอเล็กแคบอาสาก็จะบ่นมาแบบมีปัญหาเวลาที่อ่านปุ๊บจะต้องตัดต่อเสียงเองอ่านผิดก็ต้องแก้ไขเองตรงนี้ก็จะทำให้ ลำบากนิดนึงนะคะแต่ถามว่าอ่านได้ไหมก็มีหลายท่านค่ะที่อ่านหนังสือผ่านแอปเนี่ยสำเร็จออกมาเนี่ยได้ได้เยอะแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าเราเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็เวลาที่อาสาอ่านจบครบสมบูรณ์เนี่ยทั้งทั้งเล่มแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำเสียงจากในแอปนี่แหละค่ะเอามาให้บริการในช่องทางที่ที่บอกไปข้างต้นนะคะก็คือสายด่วนหนึ่งสี่สี่แล้วก็แอป Tap to Read ด้วยนะคะเพราะว่า ไม่ใช่คนตาบอดทุกคนนะคะที่จะเข้าใช้งานสมาร์ทโฟนได้นะคะ คนตาบอด คนตาบอดบางคนเนี่ยเขายังไม่ได้เทคโนโลยีค่ะ ยังไม่มีสมาร์ทโฟนก็มี คนตาบอดที่อยู่ตามต่างจังหวัด เขาใช้แค่โทรศัพท์กด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ อะ โทรศัพท์กดปุ่ม หรือว่า เอ่อ โทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยแหละ เขาก็สามารถที่จะกดเข้ามาฟังได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ ผู้สูงอายุที่เป็นคนตาบอดบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันจะ มันจะไปไกลแล้ว แล้วก็มีผู้สูงอายุที่เป็นคนตาบอดหลายคนก็พยายามที่จะเรียนรู้ในการใช้พวกสมาร์ทโฟนต่างๆ แต่การเข้าถึงจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ ไม่ครบใน ในทุกๆส่วนนะคะของกลุ่มคนตาบอดด้วยนะคะ ดังนั้นในเมื่อเราเพิ่มช่องทางให้อาสาในการอ่านที่ไหนก็ได้ อ่านด้วยคอมก็ได้ อ่านด้วยแอปก็ได้แล้ว เราก็ให้ทางเลือกกับคนตาบอดด้วยในการที่จะเลือกใช้บริการได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นใน ในส่วนของแอป แล้วก็บริการของเรานะคะ แต่ว่ากลับมาในเรื่องของหนังสือนิดนึงค่ะ จริงๆต้อง ต้อง ต้องพูดตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้กระโดดข้ามขั้นตอนไปนิดนึง หนังสือค่ะ หนังสือเสียง หนังสือเสียงเนี่ย ถามว่ามีความจำเป็นกับคนตาบอดขนาดไหน ก็จะบอกว่า คนตาบอดไม่ใช่คนตาบอดทุกคนนะที่อ่านอักษรเบรลได้ บางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะอย่างเด็กที่เขาอยู่ตามโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ย เขาจะมีการเรียนรู้ค่ะ อักษรเบรลเป็นจุดต่างๆนะคะ เอ่อ เขาก็จะมีเหมือน เหมือนกันแหละ การหัดอ่านตั้งแต่เด็กๆ แบบกอไก่ขอไข่การผสมคำเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะใช้จุด จุดเบรลแทนเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนื่องจากว่ามันไม่ใช่คนตาบอดทุกแล้วบางคนมาตาบอดตอนโตค่ะ เขาก็ไม่ได้เรียนในโรงเรียน หรือพอโตแล้วเขาจะมาเรียนก็จริง แต่พวกการสัมผัสอะค่ะ พวกผิว พวกเนื้อ พวก พวกนิ้วอะค่ะ ที่เขาจะสัมผัสเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับคนที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มันก็จะทำให้การอ่านอะได้ไม่คล่อง แล้วก็ต้นทุนในการที่จะผลิตพวกสื่ออักษรเบรลอะค่อนข้างสูง แล้วก็เบรลเนี่ยมันก็เป็นเล่มที่มันมีขนาดใหญ่ มันไม่สะดวกในการพกพานะคะ ดังนั้นสื่อที่คนตาบอดเข้าถึงได้ง่ายสุดเลย ก็คือสื่อเสียงเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ หนังสือเสียงก็จะอยู่คู่กับคนตาบอดนะคะ เกิดไปจนสูงอายุเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วถามว่าอีกคำถามหนึ่งที่ยอดฮิตมากๆเลย อยากอ่านหนังสือให้คนตาบอดมากเลย แต่ว่าอยากรู้จังเลยว่าคนตาบอดชอบอะไร ฟังอะไรนะนะคะ ก็ คนตาดีชอบอะไร คนตาบอดก็ชอบแบบนั้นค่ะ เหมือนกันนะคะ คนตาดีบางคนชอบ อ่า บันเทิง อยากพักผ่อน ชอบอ่านวรรณกรรม หรือบางคนก็ชอบท่องเที่ยว บางคนอาจจะเคร่งเครียดหน่อย ชอบเรื่องประวัติศาสตร์บ้าง การเมืองบ้าง การปกครองบ้าง หรือบางคนก็อาจจะไปเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการทำอาหาร เรื่องของการทำธุรกิจอะไรต่างๆ ทุกๆแนวคนตาบอดชอบหมดนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าบางช่วงเวลาค่ะ เราอยากจะหยิบหนังสือเล่มไหนมาอ่าน มาฟัง คนตาบอดก็เหมือนกัน บางช่วงเวลาเขาก็อยากจะผ่อนคลาย บางช่วงเวลาเขาก็อยากท่องเที่ยวนะ อยากรู้จังเลยว่า เฮ้ย ในหนังสือนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหน มันจะมีความรู้อะไรบ้างนะ หรือบางช่วงเขาอยากจะค้นคว้าและเอาไปประกอบการเรียนบ้าง ไปประกอบวิชาอาชีพเขาบ้างว่า เออ มันมีธุรกิจอะไรมาแรงนะในช่วงนี้ หรือเราอยากจะทำกับข้าวเนี่ย มันมีเมนูเด็ดอะไรนะที่จะช่วยบำรุงสุขภาพเราได้ด้วย แล้วก็หรือบางทีแบบ เออ สำหรับคนที่เป็นโรคภัยต่างๆ เราควรจะรับประทานอาหารประเภทไหนนะ ที่จะช่วยล้างสารพิษบ้าง หรือบำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพได้ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาจากการอ่านเลือกอ่านแต่ละประเภทของหนังสือ ดังนั้น อาสาสมัครสามารถที่จะอ่านอะไรก็ได้ค่ะ เข้ามานะคะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่า เฮ้ย คนตาบอดจะต้องฟังธรรมะ คนตาบอดจะต้องฟังนิทาน อ่า นะคะ เพราะว่ากลุ่มคนฟังจริงๆเราอ่ะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เด็ก เด็กตาบอดน้อยอ่ะ ค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่เนี่ย กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็นเด็กที่อาจจะเป็นระดับมัธยมแหละโตแล้ว แล้วก็ไปจนถึงคนตาบอดที่ เอ่อ สูงอายุแล้วนะคะ ถ้าจะอ่านอะไรที่เด็กๆหน่อยก็อาจจะเป็นพวกวรรณกรรม วรรณกรรมเยาวชนอะไรแบบนี้อ่ะ ตรงนี้จะเข้าถึงได้ทุกวัยนะคะ บางทีอ่ะผู้สูงอายุที่เป็นคนตาบอดชอบวรรณกรรมเยาวชนก็มีนะคะ ก็เลือกอ่านได้ แต่เล่มแรกค่ะ ที่ ที่จะอ่านเนี่ย จริงๆก็จะบอกกับอาสาทุกท่านนะคะ สำหรับเล่มแรกที่จะอ่านเนี่ย อยากให้ลองเลือกเล่มที่จำนวนหน้าไม่มาก หนึ่งร้อยหน้าจนถึงสองร้อยหน้าไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เนื่องจากอย่างการที่เราจะต้องมาฝึกวิธีการอ่านเนี่ยบันทึกยิ่งในแอปด้วยแล้วนะ กดบันทึกยังไงเราไม่ได้อ่านอย่างเดียวนะ เราไม่ได้อ่านอย่างเดียวแล้วเสร็จเสร็จแล้วอัปโหลดเข้ามาเลยนะ เราอ่านเสร็จเราต้องฟังทวน แล้วเราจะต้องแก้ไขในจุดที่อ่านผิด การอ่านมันจะไม่ใช่แบบอ่านไปแล้วแบบอุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ อะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราอ่านผิดปุ๊บเราต้องหยุดแล้วเราจะต้องมาเลื่อนกลับมามาลบมาแก้ไข สิ่งที่เราจะอัปโหลดส่งมาให้คนตาบอดเนี่ย มันจะต้องเป็นสิ่งที่เราตรวจทานแล้วฟังแล้ว แล้วก็อ่านถูกต้องมีการแก้ไขแล้วเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ อาสาก็อาจจะแบบเออเล่มแรกบางทีอาจจะยังรู้สึกยังไม่คล่องบ้าง หรือยังกังวลกับการใช้เสียงบ้างบางคนอาจจะยังไม่คุ้นนะคะ แล้วไหนจะต้องเลือกหนังสือเล่มใหญ่เข้าไปอีก หรือไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านไอ้ตัวหนังสืออีกเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากหลายด้าน แล้วก็บางทีหนังสืออาจจะไม่เสร็จนะคะ ก็เลยเล่มแรกก็อยากจะให้เอ่อเป็นเล่มที่ภาพไม่เยอะหรือไม่มีภาพก็ดีนะคะ แล้วก็เอ่อไม่เกินสองร้อยหน้า แล้วก็ที่ที่สำคัญเลยเป็นแนวที่อาสาชอบก่อนนะคะ จะได้มีพลังค่ะ พออ่านจบหนึ่งเล่มปุ๊บเนี่ย ต่อไปค่อยไปเลือกเอ่ออะไรที่คนตาบอดชอบเนี่ย แล้วก็ค่อยมาอ่านนะคะ ถ้าเกิดอาสาอยากทราบคนตาบอดชอบอะไร หรือว่ามันมีพวก list request ที่คนตาบอดขอมาเนี่ยว่าอยากฟังอะไร ที่เพจห้องสมุดเราอะค่ะ จะมีที่เพจ Daisy Thailand Project หรือเพจห้องสมุดคนตาบอดนะคะ ตรงเนี้ยจะมีรายชื่อหนังสือที่คนตาบอดเขาขอมาไว้ค่ะ ไปดูตรงนั้นเป็นไกด์ก็ได้ แล้วก็จะมีจำนวนหน้าบอกบอกให้กำลังใจอาสาไว้นิดนึงนะคะว่า เอ้ย ถ้าอยากจะเลือกเนี่ย เราเราควรจะเอาเล่มไหนดีนะ จะได้พิจารณาก่อนได้นะคะ แล้วก็เอ่อตรงนี้แหละค่ะ พออ่านเสร็จเล่มที่สอง เล่มที่สาม เล่มที่สี่ ต่อไปเราก็ค่อยไปเลือกอะไรที่มันแบบยาวๆ เลือกอะไรที่มันแบบยากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เอ่ออีกนิดนึง อีก อีกไม่แน่ใจว่าทางทางซีเมนต์นี่มีแผนที่จะอ่านประเภทบทความหรือว่าเป็นหนังสือนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่าอยากจะอ่านเป็นเป็นลักษณะของพวกบทความจริงๆเนี่ยก็เน้นเน้นว่าไม่ใช่เนื้อหาที่มาเร็วไปเร็ว คือเป็นเนื้อหาที่มันอย่างอย่างไม่ใช่พวกอะไรเทคโนโลยี ไอ ที อะไรที่แบบเดือนนี้อัปเดตพอไปเดือนหน้าตกเทรนไปแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะมีที่ไปที่มาที่ชัดเจน เป็นบทความที่หาจากพวกนิตยสารนะคะ หรือว่าตามเว็บไซต์ที่มีอ้างอิงแน่ชัด มีผู้เขียนนะคะ แล้วก็มีแหล่งที่มา มีมีเนื้อเรื่องที่ที่ที่มันที่มันที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่ใช่ขาดแหว่งไปอ่ะ ให้มันสมบูรณ์นิดนึงอะนะคะ แล้วก็อ่านมา แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นลักษณะขององค์กรจริงๆ เราก็อยากจะให้รวบรวม อันนี้อันนี้กรณีบทความนะคะ ไม่ไม่ตรงนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าสามารถที่จะอ่านหนังสือเป็นว่าเอ่อว่าถ้าอ่านหนังสือเป็นเล่มได้เนี่ย ก็จะยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ที่ฝากไว้อ่ะอันนี้จะเป็นอีกคำถามยอดฮิตเหมือนกัน อาสาเคยถามมาบ่อยว่า ถ้าอยากจะเลือกหนังสือที่อ่านเนี่ย แล้วจะต้องขออนุญาตไหม หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกเจ้าของอะนะคะ ที่เขาเอ่อเจ้าของลิขสิทธิ์หรืออะไรต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เรามี เอ่อ เงื่อนไขอย่างหนึ่งค่ะสำหรับที่อาสาที่ต้องการจะอ่านหนังสือที่เป็นเล่มเนี่ย เช็ครายชื่อหนังสือกับทางห้องสมุดมาก่อน หนึ่งคือที่บอกว่าต้องไม่อ่านซ้ำ อีกหนึ่งเลยคือทางเราอะค่ะ เราจะต้องมีการจดแจ้งไปกับกรมทรัพย์สินนะคะว่า เรากำลัง อ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็กำลังผลิตให้บริการเล่มนี้อยู่นะคะ ภายใต้ เอ่อ ข้อยกเว้นที่ทาง มูลนิธิคนตาบอดไทยเราเองเนี่ยได้รับการยกเว้นในการที่จะผลิตสื่อ เหล่านี้นะคะ ที่คนตาบอดเข้าถึงไม่ได้เนี่ย เอามาทำให้อยู่ในรูปแบบที่คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ผิดอาสาทำได้ เพียงแต่เวลาอาสาอ่านนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆฟังได้นะคะ บางท่านอาจจะแบบ เออ เอ้ย เอ้ย เราอ่านแล้วอยากแชร์เสียงตัวเองให้คนอื่นฟังจังเลยเนี่ย อันเนี้ยเป็นอีกคำถามหนึ่งที่ถามมาว่าอยากไปลองฟังเสียงของคนอื่นจังเลยว่าจริงๆก็คือเข้าใจนะคะว่าอยากจะฟังแนวแนวของการอ่านว่าเป็นยังไง แต่ตรงนี้เราต้องปิดเอาไว้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ เอ่อ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการแล้วก็เรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ แล้วก็ พอห้องสมุดเราเอามาเนี่ย เรามาให้บริการกับคนตาบอด เราเองค่ะก็จะต้องจำกัดสิทธิ์ของคนตาบอดก็คือ คนตาบอดจะต้องมาลงทะเบียน มีบัตรคนพิการยืนยันว่าเขาเป็นคนตาบอดจริงๆนะคะ แล้วก็ถึงจะมี username มี password ที่จะล็อกอินเข้ามาฟังได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องป้องกันเอาไว้ก็ให้อยู่ในกลุ่มกลุ่มของคนตาบอดเท่านั้น ยกเว้นมันจะมีบางกรณีค่ะที่มีหนังสือ สำหรับเผยแพร่ได้ จะมีหลายองค์กรนะคะที่เขามีหนังสือของตัวเอง แล้วก็ เอ่ออนุญาตที่จะให้เอามาผลิตแล้วก็เผยแพร่เป็นสู่สาธารณะได้เนี่ยตรงนี้เราก็จะไปตัวระบบการให้บริการเราเองเนี่ยสามารถที่จะไปเปิดให้เป็นสาธารณะก็คือคนทั่วไปฟังได้ด้วยก็มีเหมือนกันนะก็ก็แล้วแต่เป็นเล่มๆไปนะคะก็ แจ้งเอาไว้ว่า ถ้าจะอ่านเล่มไหนเนี่ยก็ให้แจ้งมานิดนึงนะคะแล้วก็ เอ่อเรื่องต่อไปนะคะ ที่ที่เน้นแล้วก็ที่ที่เกริ่นเอาไว้แล้วนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านว่าเราควรจะอ่านอย่างไรให้ถูกต้องนะคะแล้วก็มันมีข้อควรระวังอะไรเนี่ยตรงเนี้ยสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับการอ่านเอ่อลงคอมพิวเตอร์ด้วยก็ได้ว่าจะอ่านผ่านแอป เราจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันค่ะก็เดี๋ยวขอเชิญพี่หนิงค่ะ